โอ้โหบรรยากาศเช้านี้อากาศเย็นสบายมากๆเลย วันนี้ จิบกาแฟ ชมไม้ตระกูลพวก บอนนะ มีหลากหลายนะหลากหลายชนิด ทั้งไม้ เสน่ห์จันแดงนะสารพัดนึกโอ้สุดยอดเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันเสาร์นะ ก็พักผ่อนกันนะ หลายคนไม่ได้ไปไหนก็นี่แหละอยู่กับสวนเหมือนน้าเล็กเนี่ย จิบกาแฟยามเช้านะสดชื่น นะมาชมไม้ของเราสวยๆกันหน่อยนะก็เป็น ตระกูลบอนนี่แหละฮะนะ บอนบ้านๆนะไม่ได้มี ราคาอะไรมากมายฮะแต่คุณค่าของมันเนี่ย สำหรับน้าเล็กก็ถือว่า ประเมินค่าไม่ได้เลยฮะนะ อาจจะได้มาโดยการ แบ่งปันแลกเปลี่ยนนะแต่ว่ามีคุณค่า ทุกอย่างแหละ ก็ อยู่ที่ว่า เขามีคุณค่าสำหรับ ที่ต่างๆหรือเปล่าถ้าเขามีคุณค่ารับรองว่า เต็มที่ฮะ เขาก็อยากจะงามให้เรา ชื่นชมเหมือนกัน และเราก็ได้ ต้องให้การดูแลเขาด้วยนะ เขาก็จะงามสดชื่นนะ ให้สมกับที่เราไว้ใจเขา รักเขา เนี่ยดูเลยสวยงามฮะเนี่ยมองไปทางไหนก็สดชื่นสบายตา นี่แหละ ไม้ที่ หลายคนก็ใฝ่ฝันอยากจะได้เหมือนกันนะฮะ น้าเล็กก็หนึ่งในนั้นนะมีไม้อะไรก็ รักได้ทั้งนั้นแหละฮะนะ ขอให้ แบบว่าเป็น ไม้ที่เราชอบเลี้ยงง่ายนะสวยงามอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างนะมันก็เหมือนคนนั่นแหละฮะนะ เรามีมาเปรียบเทียบกับคนว่า คนก็ต้องการยอมรับเหมือนกัน เชื่อเถอะครับว่า ลองมองย้อนดูตัวเองว่า ตัวเราต้องการยอมรับในสังคมนะยอมรับในครอบครัวยอมรับในที่ทำงานยอมรับในกลุ่มเพื่อนฝูง ไปที่ไหนที่ไหนเขาก็ยอมรับอย่างเงี้ย นะ ไม่มีใครหรอกที่ อยู่ในสังคมแล้ว คนอื่นรังเกียจเดียดฉันอย่างเงี้ยนะแล้วตัวเองมีความสุขมันก็ไม่ใช่นะ เหมือนเวลาเราอยู่ในที่ทำงาน ถ้าเราทำงานแล้วมีคนยอมรับนับถือชื่นชมในฝีมือ นะ แล้วมีการ เชิดชูมีการ สนับสนุน รับรองฮะ พวกนี้ ทำงานแบบถวายหัว นะ ได้ทั้ง เงินทองได้ทั้งการยอมรับได้ทั้งการชื่นชมนะ ได้ทุกอย่าง ทำงานถวายหัวแน่นอนนะ แต่เมื่อไหร่ ที่ถึงคุณจะเก่งยังไงนะแต่คุณไม่ได้รับการยอมรับ มีแต่การ ติฉินนินทามีแต่การแอบลอบแทงหลังอย่างเงี้ย จากทำงานถวายหัวกลายเป็น ทำงานแล้วหายหัว นะ คือว่าเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาทำไปนะเรื่องของเขาไม่สนใจเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะนั้น สิ่งที่เรามีอยู่นะ เนี่ยต้นบอนสีไม่ว่าจะเป็น แก้วสารพัดนึกไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันโกเมนเสน่ห์จันแดง นกกระทานะ เจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์ก ทับทิมแดงฮกหลง เขาก็ต้องการการยอมรับจากเรา ถ้าเราชื่นชมชื่นชูเอาออกมา แบบ เชิดหน้าชูตา เขาก็จะเปล่งประกายนะความสวยงามให้เราชม นี่แหละ ความพิเศษของสิ่งที่มีชีวิตแหละนะไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของ ถ้าเราให้การยอมรับเขาเชิดชูเขารับรองว่า โดดเด่นแน่นอนฮะเนี่ย เหมือนไม้ของน้าเล็กเนี่ย โดดเด่นทุกต้นฮะ เพราะเรารักเขาทุกต้นเลย ครับผมสำหรับเช้านี้นะมุมกาแฟของ น้าเล็กก็มาแบ่งปันเรื่องเล็กๆน้อยๆกันนะ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ